The Phalanx เป็นยานรบขนาดใหญ่ที่คล้ายจะเป็นป้อมปราการ สถานีอวกาศและยานพิฆาตผสมกัน มันเป็นป้อมปราการขนาดเท่าดวงจันทร์ดวงเล็กๆ ซึ่งดาดฟ้าของมันก็ใหญ่ถึงขนาดจอดยานลาดตระเวนได้เป็น10 10 ลำ ส่วนภายในของมันก็จะเป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยครับ ด้วยขนาดที่ใหญ่โตของมันภายในมีป่าเขาลำเนาไพร มีสัตว์ป่า มีศูนย์ฝึกของเหล่ามนุษย์ที่ต่อไปจะต้องถูกดัดแปลงเป็น Space Marine ซึ่ง The Phalanx นี่ก็เป็นของ Imperium Fist Space Marine Legion ของ Primarch Rogal Dorn นั่นเองครับ และมนุษย์ที่ฝึกในนี้ก็ฝึกไปเข้า Imperium Fist นั่นแหละครับ ลักษณะโดยรวมของป้อมปราการอันนี้มันจะเหมือน mini Craftworld ของเอลดาเวอร์ชันลง mod นั่นแหละครับ ซึ่ง The Phalanx มันก็ลอยประจำการอยู่ที่ดาว Inwit บ้านเกิดของ Primarch Rogal Dorn นั่นเอง ดาว Inwit เป็นดาวประเภท Ice World อยู่ใน segment Solar Ice World มันก็ทำนองเดียวกันกับ Ocean World คือไม่ใช่ชื่ออย่างเป็นทางการ แต่เปลี่ยนจากน้ำเป็นน้ำแข็ง ดาว Inwit เป็นดาวที่มีทรัพยากรธรรมชาติอยู่นิดหน่อย มีสัตว์ป่า ส่วนเทคโนโลยีก็อยู่ในระดับที่เจริญแล้ว เศรษฐกิจของดาวดวงนี้จะขับเคลื่อนด้วยการค้าขายพลังงานและเทคโนโลยี ค้าขายกันระหว่างดวงดาวในระบบ Inwit นี่แหละครับ แคปซูลของ Primarch Rogal Dorn มาตกที่ดาวนี้ และผู้นำของตระกูลดอนก็ได้รับอุปการะโลโก้ในฐานะหลานบุญธรรม และมอบนามสกุลดอนให้โลโก้ไปสืบทอด ต่อมา Rogal Dorn ก็ได้รับช่วงต่อเป็นผู้นำจากปู่ของเขา และ Rogal Dorn ก็ได้ปกครองดาวทุกดวงในระบบ Inwit ในที่สุดครับ แล้วก็เริ่มใช้ป้อมปราการลอยฟ้า The Phalanx ในการดูแลดาวใต้การปกครองของตัวเอง มีหลายทฤษฎีครับเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของการใช้ป้อมปราการอันนี้ บางก็ว่าสถานีอวกาศอันนี้เป็นของเก่าจากสมัย Dark Age of Technology แล้ว Rogal Dorn ซ่อมมาใช้ บ้างก็ว่า Rogal Dorn นี่แหละเป็นคนสร้างเอง หลังจากปู่ของ Rogal Dorn ตายไปแล้ว 40 ปี ปีที่ 835 ในศตวรรษที่ 30 สงคราม Great Crusade ของจักรวรรดิมนุษย์ Imperium of Man ก็ได้ขยายอาณาเขตมาถึงดาว Inwit Rogal Dorn กับจักรพรรดิก็ได้พบกันที่ป้อมปราการ The Phalanx และจักรพรรดิก็ได้มอบตำแหน่ง Primarch ลำดับที่ 7 และ Space Marine Legion ที่ 7 ให้เขาปกครอง และในคลิปนี้คนรักแมวจะมาเล่าถึง Primarch Rogal Dorn Dorn Construction แห่งจักรวรรดิมนุษย์ใน Warhammer 40K ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ โรโกดอนเป็น Primarch ที่ขึ้นชื่อเรื่องอัจฉริยะด้านการทหารและทักษะวิศวกร ตีคู่มากับ Primarch พาตูโรโบแห่ง Iron Warrior เลยครับ โรโกดอนนี่เก่งก่อสร้างส่วนพาตูโรโบเก่งช่างกล Primarch โรโกดอนเป็นที่ยอมรับว่าเป็นคนมีระเบียบวินัยเหมือน Roboute Guilliman มีความกล้าหาญเหมือนกับไลออนเอลจอห์นสันและใจเด็ดพอๆกันกับลีเมลัสและจักรไทยคานถึงขนาดฮอรัสยังเคยกล่าวว่าถ้าลูน่าวูฟของ Space Marine Legion ของเขาเป็นกองกำลังสายรุกที่ดีที่สุด กองกำลังสายรับที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็น Imperial Fist ของโลโกดอนนี่แหละครับ หลังจากเข้าร่วม Great Crusade ประมาณ 100 ปี Imperial Fist Space Marine Legion ของ Primarch โลโกดอนก็บุกไปตีออกที่ดาว necromunda จนชนะ necromunda เป็นดาวประเภท Hive World อยู่ใน segment Solar ซึ่งดาว necromunda มันเป็นดาวอาณานิคมมนุษย์มาตั้งแต่สมัย Age of Technology แล้วครับ ยุคนั้นในจักรวรรดิ Imperial of Man นี่ยังไม่เกิดนะ แล้วพวกออกก็มายึด Imperial Fist ก็มาตีคืน ซึ่งปัจจุบันในเกมในสหัสวรรษที่ 42 ดาว necromunda ก็เป็นดาวสำคัญในการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์คอย support จักรวรรดิและมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากจากการผลิตปืนที่ใช้กระสุนตะกั่วที่เรียกว่า autogun กับปืนลูกซอง และดาวดวงนี้ก็เป็นหนึ่งในดาวที่ใช้เกณฑ์คนมาดัดแปลงเป็น Space Marine Imperial Fist อีกต่างหาก หลังจาก Great Crusade จบลงจักรพรรดิก็ได้สั่งให้โลโกดอนสร้างพระราชวังให้ที่เทอร่า ซึ่งโลโกดอนคอนสตรักชั่นก็จัดให้ครับ พระราชวังอิมพีเรียลเป็นสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่เท่าทวีปหนึ่งเลยครับ ซึ่งพื้นที่ของมันส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตทวีปเอเชีย สามารถมองเห็นได้จากอวกาศ อาคารที่สูงที่สุดของมันจะสูงทะลุชั้นบรรยากาศ ส่วนพื้นที่ใต้ดินก็ลึกลงไปหลายร้อยไมล์ กำแพงชั้นนอกสุดจะเป็นกำแพงสูง 1 กิโลเมตร มีความหนาถึง 30 เมตร มีประตูทางเข้า 8 ทาง ซึ่งกำแพงชั้นนอกสุดนี้จะมีป้อมปืนวางไว้ทั่วทั้งความยาวของกำแพง ถัดเข้ามาก็จะเป็นพื้นที่สำหรับโรงผลิตพลังงานที่เก็บกระสุนที่เก็บระเบิด ถัดเข้ามาอีกก็จะเป็นกำแพงที่เรียกว่า The Entity Wall กำแพง The Entity Wall จะมีทางเข้า 3 ทาง ซึ่งภายในกำแพง The Entity Wall ก็จะเป็นเมืองที่ชนชั้นสูงของจักรวรรดิอาศัยอยู่ครับ พวกรัฐบาลฝ่ายบริหาร พวก Lord of Terra ก็จะอยู่ในนี้ รวมถึงองครักษ์ชุดทองคัสโตเดสก็จะใช้เมืองชั้นในอันนี้ในการเกณฑ์กำลังพลด้วย ถัดเข้ามาอีกก็จะเป็นกำแพงที่เรียกว่า The Ultimate Wall ซึ่ง Ultimate Wall นี่จะมีทางเข้าทางเดียวเป็น Single Gateway ที่เรียกว่า Lion Gate เป็นประตู 2 ชั้น พื้นที่ระหว่างกลางของมันจะถูกเรียกว่าท่าเรือ Lion Gate และพื้นที่ภายใน Ultimate Wall ก็คือ Imperial Sanctum ตรงนี้นี่แหละครับ เป็นที่ที่จักรพรรดิใช้สร้าง Webway หลังจากโลโกดอนสร้างพระราชวังเสร็จ Fulgrim ก็เดินเข้ามาคุยกับโลโกดอน ดอลลี่ พระราชวังของดอลลี่มงลงมากแม่เลิศไปเลยอีดอก คิดว่าถ้าปาตูลาโบพาพวกมาบุกโบโบจะตีวังนี้แตกไหม โลโกดอนบอกไม่มีวันเว้ย ต่อให้ไอหัวท่อมันเอาหุ่นบังคับมือไททันมาหมด Legion ก็ตีกำแพงกูไม่แตกบอกเลย พูดปุ๊บก็กำชับ อีเจมึงอย่าไปบอกมันนะ เดี๋ยวไอหัวท่อมันงอนกู แน่นอนครับขุนศึกพันเจรู้โลกก็ต้องรู้พาตูลาโบที่ได้ฟังก็ยืนกำหมัดกัดฟัน หัวท่อเลยไอสัตว์ไอดอนหัวงอกสักวันหนึ่งกูจะกระทืบมึง ต่อมาเมื่อ Primarch Rogal Dorn ได้ข่าวว่าฮอรัสและพรรคพวกก่อกบฏที่ดาวอิสวานที่ 3 เขาก็เริ่มทุบของประดับในพระราชวังออกแล้วใส่ของที่จำเป็นต่อการตั้งรับการโจมตีเข้ามาแทน รวมถึงสั่ง Space Marine ใต้การปกครองเข้าไปสมทบที่ระบบดาวอิสวาน และฝั่งทรยศรายแรกที่เข้าถึงพระราชวังอันนี้ก็คือ Alpha Legion ของ Primarch แฝดนรกอันฟาริอัสโอเมกอน คือในพระราชวังเนี่ยมันจะมีรูปปั้น Primarch ทั้ง 20 ตนตั้งอยู่ครับ แล้วพวก Alpha Legion ก็แทรกซึมเข้าไปทำลายรูปปั้นอันนี้ทั้งหมด ยกเว้นรูปปั้นของโลโกดอนกับอันฟาริอัส แต่แฝดนรก Primarch นี่ไม่ได้ตั้งใจจะกวนตีนเฉยๆนะครับ อันนี้คือแผนเบี่ยงเบนความสนใจ แต่ไม่รู้ว่าไอ้แฝดมันเล็งตรงไหน มีการจลาจลทั่วระบบสุริยะ และแล้วหัวหน้า Archamus แห่ง Imperial Fists ก็จับสังเกตได้แล้วบอกโลโกดอนว่าเป้าหมายจริงๆของ Alpha Legion คือป้อมปราการบนดวงจันทร์ของดาวพลูโต โลโกดอนก็ขับ The Phalanx ไปที่นั่นทันที ที่ดวงจันทร์ของดาวพลูโต หัวหน้า Archamus ถูกหนึ่งในแฝดนรก Primarch สังหารจนตายห่าน Primarch Rogal Dorn ถือ chainsword ชี้ไปที่หน้าของหนึ่งในแฝด Primarch ไออันฟาริอัสไอทรยศมึงต้องตายวันนี้แหละ Primarch แฝดบอกกูไม่ใช่อันฟาริอัสกูโอเมกอน เออนั่นแหละไอโอเมกอนชีวิตมึงจบลงตรงนี้แหละ กูไม่ใช่โอเมกอน กูอันฟาริอัส แล้วโลโกดอนก็ใช้ดาบเลื่อยไฟฟ้าตัดแขนอันฟาริอัสหรือไม่แน่ก็โอเมกอนขาดทั้งสองข้าง ก่อนจะผ่ากลางหัวซ้ำจนหนึ่งใน Primarch แฝดนรกตายห่าน คนนี้นี่น่าจะเป็นอันฟาริอัสนะครับ แล้ว Alpha Legion ก็ล่าถอยไป Primarch Rogal Dorn กลับมาที่เทอร่าก็พบกับ Vulkan ที่ใช้ Webway เดินทางมาถึงพอดี แล้วเขาก็โทรหา Primarch จาไทคาน Primarch แซงคิวเนียสและผู้สำเร็จราชการมอคดอมาฟังแผนการ โลโกดอนบอกช่วงนี้พายุ Warp Storm มันอ่อนกำลังลงแล้ว แผนของกูก็คือตั้งรับถ่วงเวลาจนกว่ากองยานของกัลลิมานกับไลออนจะมาถึง แล้วกัลลิมานกับไลออนก็จะตอกดากฮอรัส ส่วนเราก็ยิงอยู่ข้างหน้าไอ้โลนฮอรัสแม่งจะโดนเรา swinging ยับเป็นไส้แซนด์วิชแน่นอนจาไทคานตอบ แผนเกียนฮกคอยตั้งรับพ่องกูไม่เอาด้วยหรอกเย็ดเป็ก ให้นั่นรอกระโดดเตียนดกเดียกดกเดียกรอมันมาบ้านเตี่ยมึงเรียกแผนเหรอโลโกดอนสวนเตี่ยกูก็พ่อมึงนั่นแหละไอ้เจ๊กแล้วก็ถามต่อมอนทาเลียนอยู่ข้างเราไหมแต่ไทยคานบอกไอ้ Primarch หน้ากากกางแก๊กมันทรยศเต็งตัวเลี้ยวหมกหวังในสมรภูมิเทอร่าหลังจากกำแพงชั้นนอกสุดแตกโลโกดอนท้าทาย Primarch พาตูโรโบผู้นำทัพฝ่ายล้มเจ้า มาเดียวกับกูไอ้หัวท่อน้ำหน้าอย่างมึงทำลายได้แค่กำแพงชั้นนอกสุดเท่านั้นแหละแต่พาตูโรโบก็ไม่ตอบกลับครับต่อมา Primarch Rogal Dorn ก็ไปปะทะกับ Demon Primarch Fulgrim ในร่างเจ้าแม่นาคีก่อนที่ Fulgrim จะถอนตัวไปสมทบกับหัวหน้าอาบาดอน Primarch Rogal Dorn สู้อยู่ในสมรภูมิเทอร่ายาวนานถึง3เดือนแบบไม่ได้พักผ่อนและแล้วฮอรัสก็ลดเกราะยานและออกมาตะโกนท้าเดี่ยวกับจักรพรรดิ Primarch แซงกิเนียสบินขึ้นไปถูกบีบคอตายห่านจักรพรรดิก็ตีกับฮอรัสโลโกดอนกว่าจะไปถึงก็สายเกินไปแล้วครับพอมาถึงก็เห็นจักรพรรดินอนพะงาบพะงาบจักรพรรดิสั่งโลโกดอนให้อัปเกรดบัลลังก์ทองให้เป็นเครื่องมือพยุงชีพและสงคราม Horus Heresy ก็จบลง ซึ่งความชิบหายทั้งหมดนี้ในสงครามกบฏฮอรัส Primarch Rogal Dorn โทษตัวเองครับคิดว่าสร้างวังหลวงได้ไม่ดีพอเป็นเหตุทำให้จักรวรรดิเกือบล่มสลายและก็ได้ออกทำสงครามครูเสดกับพวกเคออสไปทั่วจักรวาลเพื่อไถ่โทษหลังจากสงครามที่เทอร่าจบลงก็มีการกวาดล้างพวกทรยศที่เหลือและ Primarch Rogal Dorn ก็ได้ปะทะกับ Primarch พาตูราโบซึ่ง Primarch Rogal Dorn กะจะพีชีพดับเครื่องชนใส่ Primarch หัวท่อเลยครับแต่ตอนตีกับพาตูราโบแบบสู้ตาย Primarch Roboute Guilliman สั่งพรรคพวกให้มาห้ามไว้ก่อนโลโกดอนจะสละชีวิตครับทำให้ Primarch พาตูราโบและพวกหนีเข้าไปกบดานใน warp สำเร็จต่อมาในปีที่ 781 ในสหัสวรรษที่ 31 หัวหน้าอิซิเกลอาบาดอนแห่ง Sons of Horus ที่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Black Legion แล้วอาบาดอนก็เป็นผู้นำแทน Primarch ฮอรัสที่ตายไป หัวหน้าอิซิเกลอาบาดอนได้นำกองกำลังมาตีจักรวรรดิอีกรอบคือตั้งแต่สงคราม Horus Heresy จบลงหัวหน้าอาบาดอนแม่งออกมาตีกับจักรวรรดิแล้ว 11 ครั้งครับและครั้งนี้คือครั้งที่ 12 ซึ่งการยกพลมาตีแต่ละครั้งของหัวหน้าอาบาดอนจะถูกเรียกว่าสงคราม Black Crusade และในครั้งที่ 12 นี้ Primarch Rogal Dorn ก็วิ่งเข้าไปในยานของทางฝั่งเคออสแล้วก็ไม่ได้ออกมาอีกเลยว่ากันว่าพวก Space Marine Imperial Fists กู้ซากของโรโกดอนออกมาได้แค่แขนข้างเดียวเท่านั้นและไอ้แขนอันนี้ก็ถูกเก็บไว้ในยาน The Phalanx ของ Imperial Fist นั่นแหละครับคือถ้านิมิตของ Primarch คอนลาดเคิร์ตมันแม่นจริง Primarch Rogal Dorn ก็น่าจะถูกลุมฟันจนตายอยู่ในยานเคออสนั่นแหละครับรวมถึงตอนที่ออกเดอะบีทมันออกมาตีจักรวรรดิช่วงปี 544 ในสหัสวรรษที่ 32 Primarch Vulkan ก็เคยพูดกับ Space Marine Imperial Fist ไอ้นายไอ้นายเสือเหลืองพ่อมึงตายไปแล้วแต่ก็ไม่แน่ว่าปัจจุบันในเกม Primarch Rogal Dorn อาจจะยังมีชีวิตอยู่แล้วก็พเนจรเป็นเดทไอ้ด้วนอยู่ที่ไหนสักที่ในจักรวาลก็เป็นไปได้ครับ